สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ก็ว่างนะคะ แล้วว่าวันนี้พี่ก็จะมานั่งอ่านคอมเมนต์ในคลิปคลิปหนึ่งนะคะ ที่ณปัจจุบันนี้ก็ยังมีคนดูแล้วก็ ติดอันดับการอัปโหลดยอดนิยมของช่อง Thailand Lifestyle ของพี่นะคะ คือเป็นอันดับที่สามนะคะ คือเรื่องการสอบใบขับขี่บสองและทสองภาคปฏิบัตินั่นเองค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปดูกันนะคะ แล้วเราก็จะ เข้าไปตอบคอมเมนต์นะคะ ไป อ่านคอมเมนต์ อันไหนเป็นคำถามเราก็จะตอบให้ อันไหนเป็น คำอุทานคำบอกเล่าเราก็จะอ่านให้เฉยๆนะคะ คือคลิปนี้มีคนกดไลค์ให้เยอะมากนะคะ มาค่ะ เราจะ มาตัวกรองความคิดเห็นยอดนิยมนะคะ อ่า อันนี้คอมเมนต์แรกนะคะ เขาบอกว่าขอบคุณครับที่ทำให้สอบทีเดียวเพราะคลิปนี้ครับ ยินดีค่ะ ยินดีช่วยเหลือน้องๆ เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะคะ แล้วก็ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ เขาบอกว่า อันนี้เมื่อแปดเดือนที่แล้วนะคะ ใครรู้ช่วยตอบหน่อยนะคะ สอบทสองจะต้องขับรถอะไร สอบทสองขับรถ หกล้อขึ้นไปนะคะ หกล้อ สิบล้อ เอ่อ รถเมล์ รถบัสนะคะ ใช้สอบได้หมดเลย แต่ว่า คือขนส่งแต่ละขนส่งเนี่ย เขาจะกำหนดมาว่าขนาดรถจะต้องเท่าไหร่นะคะ คือเขามีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วล่ะ อันนี้ลองไปศึกษารายละเอียดดูนะคะ คือเขาบอกว่าพื้นที่สี่ไม่มีรถใหญ่ให้เช่าผู้รู้บอกหน่อยขอบคุณครับ อันนี้ใครสามารถตอบคอมเมนต์แทน เจ้าของคลิปได้ช่วยตอบหน่อยนะคะ พื้นที่สี่ก็แถวแถวหนองจอกค่ะ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ใช่ขนส่งแถวบางเลนแน่นะแน่เลย ใช่ค่ะขนส่งแถวแถวดอนข่อยบางเลนนะคะ คอมเมนต์ทสองอายุกี่ปีถึงจะสอบได้ครับทสองต้องอายุ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ส่วนบสองอายุครบ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์สามารถทำได้นะคะ ก็คือทสองต้องมีการตรวจเช็คประวัติด้วยนะคะทสองเน้นอีกครั้งหนึ่งนะคะทสองคือ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ ส่วนบ บใบไม้นะคะ ส่วนบุคคล ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ก็ทำได้แล้วค่ะ เอ่อ ทสองกับบสองแตกต่างกันยังไง อันนี้ก็ จะอธิบายให้ฟังในคอมเมนต์นี้เลยนะคะ ทสองก็คือใบเอ่อใบขับขี่ที่ใช้ขับรถที่มี ป้ายพื้นสีเหลืองได้นะคะบสอง ใช้ในการขับรถ ป้ายพื้นทะเบียนสีขาวนะคะ มาใช้ขับรถป้ายเหลืองไม่ได้ ป้ายพื้นสีเหลืองไม่ได้นะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าสามท่าเหมือนรถกระบะเลย ใช่ค่ะ สอบสามท่าเหมือนรถกระบะเลย แต่ว่าสำหรับมุมมองรถกระบะกับรถเก๋ง กับรถหกล้อใหญ่รถสิบล้อมันไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ ศึกษาเอาดูละกัน แต่ถามว่ามันง่ายยากแตกต่างกันไหม ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาบอกว่าอยากเรียน ณ ตอนนี้คือที่พี่ไปหาข้อมูลมานะคะ คือ ทสอง ไม่เกินหมื่นค่ะ เรียนได้ตามโรงเรียนที่มีเปิดสอนนะคะ อายุ ยี่สิบสอง ปีบริบูรณ์ สามารถไปเรียนได้แล้วนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดเรียนทสองจบแล้วใช่ไหม จะเรียนทสามต่อเลยก็ได้ ไม่เกินหมื่นเหมือนกันค่ะ แต่ว่าการเรียนที่โรงเรียนจะต้องมี ไปทีละสเต็ปขั้นตอนนะคะ คุณจะต้องมี ใบขับขี่รถยนต์ก่อน ก่อนที่จะมา มาลงทะเบียนเรียนทสองนะคะ แล้วคุณจะ เรียนทสาม อันนี้ข้ามขั้นไม่ได้เหมือนขนส่งนะคะ คุณจะต้องมีใบขับขี่ทสองก่อนที่จะมาเรียนทสามนะคะ โรงเรียนเปิดสอนมีค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เขาบอกครบยี่สิบแล้วครับ อะไรอะ ใช้ใบ ครับ อืม ใช้ใบอะไรทำใบขับขี่รถหรือเปล่า เอ่อ คุณไปทำใบขับขี่ได้นะคะ แต่ว่าต้อง ทำเป็น นะคะ อันนี้สามปีที่แล้วน้องจนถึงทุกวันนี้ก็ทำทสองได้แล้วเนาะ เพราะว่าน่าจะครบยี่สิบสองปีแล้ว ค่ะ สอบผ่านหรือยังคะน้องดาว คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ทำไว้เถอะครับ เพื่ออนาคตจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลาน ด้วยความหวังดีจาก เอ โอ เอ ใช่ค่ะ อะไรที่เราสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต จะไม่เป็นภาระของคนอื่นจริงๆค่ะ อันนี้เห็นด้วยนะคะ ทำไว้ก็ไม่เสียหายค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ที่ไหนเขามีสอนบ้างครับ ไม่เคยขับรถหกล้อเลย ก็มีโรงเรียนเอกชนเยอะแยะนะคะ แล้วก็บางทีก็หน่วยงานของรัฐบาลก็มีการเปิดสอนเปิดอบรมเหมือนกันค่ะ ค่าเรียนของเอกชนณตอนนี้คือแต่ก่อนเนี่ยคือจะสูงแพงริบลิ่วมากเลยนะคะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยคือ เอ่อ ไม่แพงแล้วค่ะ ไม่เกินหลักหมื่นนะคะ แล้วก็ เขาบอกพี่คนนี้เขามาคอมเมนต์ช่วยคอมเมนต์ให้นะคะ เอส ซี จี ไงครับ อันนี้ก็ ก็ต้องลองศึกษาข้อมูลดูนะคะ การเขา คือเราไม่ได้ไปคุกคีตรงนั้นไงก็คือจะ คือถ้าเกิดพี่มีรายละเอียดมากกว่านี้ช่วยกลับมาคอมเมนต์ให้หน่อยนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ โคตรง่าย มาเจอขนส่งสว่างห่างข้างละไม่กี่เซนติเมตร คือขนส่งแต่ละขนส่งก็คือจะแบบ อยู่ของเขาแล้วก็จะเป็นมาตรฐานเดียวกัน มันอยู่ที่ว่าคนคุมสอบเขาเข้มมากเข้มน้อย หรือว่าเข้มแบบ เป๊ะๆเลยใช้ไม้บรรทัดวัดอย่างเงี้ย ก็คือ ก็แล้วแต่นะคะ มี อะไรก็มามาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ต่อใบขับขี่ทสองผมได้ไปอบรมและไปเช็คประวัติแล้ว แต่ไม่ได้ไปยื่นใบขับขี่ คือน้องเขาจะเขียนว่ายื่นนะคะ แต่มันเป็นยึด พี่อ่านผิด แต่ว่าพี่จะ ช่วยแก้ให้ ยื่นใบใบ ใบใหม่ผ่านมาเป็นปีแล้วครับ ยังต่อได้ไหม อันนี้พี่ไม่แน่ใจนะคะ ถ้าเกิดเป็นพี่เนี่ย พี่ว่า ปีหนึ่งอ่ะมันนานเกินไป สามเดือนพี่ก็ว่ามันมันก็นานแล้ว ในระหว่างปีเนี่ย พี่แน่ใจว่าขนส่งเขาจะยอมให้เราทำไหม หรือว่าจะไล่เราไปเช็คประวัติใหม่นะคะ เพราะว่าในระยะเวลา สิบสอง เดือนเนี่ย เราสามารถไปก่อคดีใหม่ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดมัน เออ เช็คมาเดือนนี้อีก สองสาม เดือน สี่ เดือน คุณไปทำ คุณไปทำคดีมาแล้วขนส่งให้คุณผ่านไป มันก็ มันจะอะไรอ่ะ พี่อธิบายไม่ถูกนะคะ รู้กันละกันละ ใครอธิบายได้ช่วยมาคอมเมนต์ ใต้ คอมเมนต์ของน้องเขาทีนะคะ พี่ว่าไม่น่าจะได้ค่ะ อันนี้นะคะ คอมเมนต์ต่อไป สาม ปีที่แล้วนะคะ เขาบอกว่าถอยรถในช่องทางแคบคืออะไร เราต้องหยุดตรงไหน ถอยรถในช่องทางแคบ น่าจะเป็นอันที่สองหรือเปล่าคะ ที่ว่ากลวยตั้งๆอะค่ะ เดี๋ยวพี่จะกรอไปให้นะ มีอันนี้ค่ะ ถอยรถในช่องแคบ เดินหน้า ถอยหลังในช่องแคบ มีพี่ใจดีมาคอมเมนต์ให้นะคะ เขาบอกว่าแค่ทอสองน้องคงไม่มอง กำหนดที่สนามสอบครับ ใช่ค่ะ ก็ต้องฟังคนคุมสอบด้วยนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ปะครับ ใช่ค่ะ ขนส่งที่กำแพงแสนนะคะ ตรงดอนข่อยค่ะ ขนส่งย่อยของจังหวัดนครปฐมนะคะ คดีเสพจบแล้วทำได้ไหม ทำได้ปะครับ อันนี้คือน้องเขาเขียนว่าเสย แต่ว่าพี่เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นเสพนะคะ ก็ทำได้ค่ะ เพราะว่าเราจบแล้วเราบริสุทธิ์แล้ว แค่เราไปเอาใบบริสุทธิ์มาใช่ไหม ไปลบประวัติที่กรมตำรวจแห่งชาติคดีเสพไปตรวจไม่ขึ้น ถ้าไม่ลบมันก็ขึ้น อันนี้ก็คือมันก็ยังขึ้นอยู่ดีอะค่ะ เราก็ต้องเอาใบบริสุทธิ์ไปยื่นด้วยใช่ไหม พี่เขาตอบก็โอเคแล้วล่ะ ทำได้ มีใบบริสุทธิ์ไปยื่น คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อายุ ยี่สิบ ปีทำทสองได้ไหมคะ ยังทำไม่ได้นะคะ ทสองต้องอายุ ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปนะคะ อายุ ยี่สิบ ปีทำได้แค่ส่วนบุคคลนะคะ บสอง มีเทคนิคการถอยรถเข้าซองไหมครับ ช่วยแนะนำหน่อยครับ พี่คนนี้เขาใจดีอีกแล้วนะคะ มาช่วยช่วยคอมเมนต์ให้นะคะ เขาบอกว่าคนชอบเดินทาง อ๋อ คือเขาบอกว่าถอยชิดฝั่งฝาไว้ก่อน เพราะมันดูกระจกง่ายและเร็ว อย่าให้เบียดก็พอ ดูซ้ายด้วยนะครับ แอดดูซ้ายด้วยนะครับ ค่ะ ก็หัดถอยรถกระบะบ่อยๆนะคะ แต่ว่ามุมมองรถใหญ่เนี่ย กระจกมันจะมองได้ง่ายกว่านะคะ ขอบคุณนะคะที่มาช่วยตอบคอมเมนต์ให้ ผมอยู่ คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ผมอยู่ชลบุรี จะทำทสอง ต้องรอ ห้าหก เดือน มีที่ไหนทำได้เร็วกว่านี้บ้าง จะรีบเอาไปสมัครงาน หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ อ่าบางปูครับทำง่าย ช่วงนี้ติดโควิดก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าที่ไหนก็ต้องจองคิวออนไลน์กันทั้งนั้นนะคะ อยากทำทอสองค่ะ ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ มีคนมาช่วยคอมเมนต์ให้นะคะ คือเจ้าของคลิปเนี่ย คือขับรถด้วยงานยุ่งด้วย แล้วก็คือบางทีก็ไม่ค่อยได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะคะ พอดีพี่ขับรถเทรลเลอร์ด้วยไง ไม่ยากครับ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้ เผลอๆน้องเขาสอบผ่านไปแล้วแหละ เมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย ทสองบสองมีทั้งหมดกี่ท่าครับ สามท่านะคะ มีคนมาช่วยตอบให้นะคะ หนึ่ง จอดชิดขอบทางเดิน สอง เดินหน้าถอยหลังออกจากซอง สาม ออกตัวบนทางชัน รถห้ามไหล ถอยหลังเกินหนึ่งเมตร อันนี้ก็คือสามท่าเนี่ยมันก็แล้วแต่แต่ละขนส่งพื้นที่ของเขาอำนวยแค่ไหนนะคะ แล้วก็ส่วนในคลิปเนี่ยท่าที่สามคือถอยแทงซ้ายเข้าซองนะคะ ถอยถอยแทงเข้าซองเหมือนรถกระบะเลย ขนส่งกำแพงแสนนะคะ ขนส่งอื่นพี่ไม่แน่ใจนะคะ เขาอาจจะพื้นที่ไม่อำนวย เขาอาจจะเอาท่าอื่นมาสอบได้ อันนี้ก็ตอบไว้เลยว่าขึ้นอยู่แต่ละขนแต่ละกฎของขนส่งแต่ละขนส่งละกัน ขึ้นอยู่กับคนคุมสอบนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ อายุยี่สิบทำได้เปล่าครับ ทำได้ค่ะ ทำได้แค่บสองนะคะ ยังทำทสองไม่ได้นะคะ มีคนมาช่วยตอบคอมเมนต์ด้วย ได้แต่บสองใช่ค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ คือแบบว่าอย่างเยอะอะ มีตั้งหนึ่งร้อยสี่สิบคอมเมนต์อะ แต่พี่ก็จะพยายามทำให้เยอะที่สุดนะ รถเคนทสองขับได้ไหมครับ หรือต้องทสาม ขับได้ค่ะ รถเคนมันจะเป็นแบบรถหกล้อสิบล้อที่มีตัวยกใช่ไหม อันนี้คือพี่เขาใจดีอีกแล้วมาช่วยตอบ ขับเคนต้องมีใบอนุญาตเครื่องจักรกลอีกใบครับ ใช่ค่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ อันนี้คอมเมนต์ต่อไปนะคะ ใบขับขี่ทสองข้อเขียนมีกี่ข้อครับ ป้ายเหลือง รู้สึกว่าประมาณสามสิบข้อหรือเปล่า ตอนสมัยที่พี่สอบนะ จำไม่ได้ หกสิบ กากบาท ห้าสิบเก้า ข้อ หนึ่ง ต้องได้ สี่สิบหก ถึงผ่าน อันนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะ คือพี่ทำมาหก น่าจะ สี่ห้า ปีแล้วแหละ แล้วพี่ทำทสามเลยทีเดียวไง จำไม่ค่อยได้ ขอบคุณนะคะที่ช่วยตอบ ในกรณีรถยนต์ส่วนบุคคล รถกระบะ รถเก๋ง รถตู้ สามารถเปลี่ยนเป็นทุกชนิดทสองได้ไหมครับ อืม พี่ตอบไว้ว่าไง ได้ แต่ว่าพี่ว่ามันน่าจะสอบแยกกันปะ แต่ว่าคือณปัจจุบันเนี้ยใบขับขี่ส่วนรถยนต์ส่วนบุคคลอะพี่ก็ยังใช้อยู่ที่ว่าต่อห้าปีอะพี่ก็ยังมีหนึ่งใบเอาไว้ขับรถยนต์ แล้วก็ใบขับขี่สาธารณะคือขับรถเทรลเลอร์พี่ก็มีอีกหนึ่งใบ อันนั้นต่อทุกๆสามปี คือมันน่ามันน่าจะไม่เกี่ยวเนื่องกัน มันน่าจะแบบส่วนบุคคลก็ส่วนบุคคล ส่วนพวกสาธารณะก็พวกสาธารณะ ไม่งั้นเขายึดของพี่ไปแล้วแหละใช่ไหม ใครรู้มากกว่านี้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ใบขับขี่รถยนต์ประเภทบสองกับทสองแตกต่างกันยังไงครับ ก็คือบสองใช้ขับป้ายดำเป็นเหลือง เป็นรถรับจ้าง รถ รถขนส่งสาธารณะนะคะ มีคนมาช่วยตอบคอมเมนต์ให้เราด้วยบสองขับป้ายเหลืองไม่ได้นะครับ ได้เฉพาะป้ายขาว แต่ทสองขับป้ายเหลืองได้นะครับ ขอบคุณที่ให้ความรู้นะคะ ขนส่งที่ไหนครับ อันนี้ขนส่งที่ดอนคอย อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมนะคะ ที่พี่ถ่ายคลิปไว้ ไม่เคยสอบใบขับขี่สาธารณะแบบนี้ต้องใช้รถอะไรเหรอครับ ใช้รถสี่ล้อได้ไหม หรือรถหกล้อครับ ที่จะสอบและไม่เคยขับหกล้อด้วย เข้าเกียร์ยากไหมครับ ขับยากไหม ไม่ยากค่ะ รถหกล้อส่วนใหญ่มันจะเป็นเกียร์ มีห้าเกียร์ใช่ไหม เกือบเหมือนรถยนต์ครับ อ่า มีคนมาตอบให้ด้วย ผมอายุยี่สิบ ทำใบขับขี่หกล้อได้ไหมครับ ได้ค่ะ ทำใบขับขี่เป็นบสองนะคะ
มีคนมาตอบคอมเมนต์ให้ด้วย ทสองต้องอายุ ยี่สิบ ปี ขึ้นไป ส่วนถ้าเกิด ณ ตอนนี้น้องเขาถามเมื่อสองปีที่แล้ว ตอนนี้น้องเขาน่าจะ ทำทสองไปแล้วล่ะ ทำหรือไม่ทำกลับมาคอมเมนต์ให้พี่ด้วยเนาะ เคยขับแต่รถกระบะ ถ้าสอบหกล้อสอบยากไหมครับ ไม่ยากค่ะ สู้ๆนะคะ เห็นไหมคะ มีคนมายืนยันอีกหนึ่งคน คือไม่ยาก นี่มันขนส่งกำแพงแสนนี่ เพิ่งไปต่อใบขับขี่ ใช่ค่ะ สอบง่ายค่ะ สู้ๆนะคะทุกคน ใบขับขี่ส่วนบุคคลมาสิบปีแล้ว เปลี่ยน ได้ไหมครับ มีคนมาตอบคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ อืม อะไรเนี่ย แค่นี้กระจอก อะไรคือกระจอก ได้ มีคนใจดีนะคะ ได้สิ ถ้าส่วนบุคคลรถบรรทุกหรือบสองเอาใบเดิมไปขอเปลี่ยนได้ครับ แต่ต้องทำ ประวัติใหม่ครับ อืม ใบทสองขับหกล้อป้ายขาว ป้ายเหลืองได้ทั้งสองแบบใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ ทสองใช้ได้ทั้งป้ายเหลือง ป้ายขาว รถตู้ รถ บัส รถแท็กซี่นะคะ ได้หมดเลยจ้า ผมอายุ ยี่สิบ แต่ผมจะขับโมบายเคนต้องใช้ทสองหรือบสองครับ เอ่อ ยี่สิบ ได้แค่บเนาะ รถจดทะเบียนส่วนบุคคลสอบแค่บไม่ต้องตรวจสอบประวัติ คือพี่คนนี้เขาใจดีมากเลยนะ ชื่อประวิทย์เนี่ย คือความรู้เขาแน่นปึกมากเลยอะเขามาช่วย ตอบใบขับขี่ เอ่อ ตอบคำถาม ตอบคอมเมนต์ ขับเคนนี่ต้องไปขอใบเซอร์แยกหรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่รู้จริงๆ ค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เริ่มจะหมดแรงแล้วนะคะ สี่สิบ คอมเมนต์ ผมไปต่อใบขับขี่ทสองแล้วไปเช็คประวัติที่กองพิสูจน์หลักฐานเสร็จแล้วรอเรียก นี่จะเข้าสี่เดือนแล้วทำไมผมยังไม่ถูกเรียกตัวหรือไม่มีใครติดต่อมาเลยครับ เราสามารถโทรไปติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่ขนส่งบางทีเขาก็อาจจะงานยุ่งเนาะ บางทีเขาก็อาจจะลืมนะคะ ถ้านานเกินแล้ว ประวัติเรายังไม่มานะคะ โทรไปถามได้ค่ะ พี่ๆที่ขนส่งไม่ใจดำนะคะ ว่าจะไปสอบ แต่กลัวตรวจประวัติไม่ผ่าน แต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองมีประวัติอาชญากรรมไหม เวลาไปตำรวจจะจับไหม เวลาไปเช็คประวัติสอบถามหน่อยครับ อ่า อันนี้ ณ ปัจจุบันมันออนไลน์อ่ะ มันคือมันเป็นแบบสแกนเลยพี่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่า พี่ไม่เคยมีประวัติติดตัวไง ถ้าเรามั่นใจว่าเราไม่มี คดีอะไร ไม่เคยทำอะไรผิด ไปเลยค่ะ สู้ๆ ทอสองขับพ่วงได้ไหมครับ ไม่ได้นะคะ ทอสองขับพ่วงไม่ได้ค่ะ อันนี้มีคอมเมนต์ เยอะมาก ทอขับพ่วงต้องใช้ทอสามนะคะ ขับรถลากจูงไม่ได้นะคะ อายุ ยี่สิบ ปีได้แค่บสอง บสาม ขับได้แค่ป้ายขาว อายุครบ ยี่สิบสอง ปี ได้ทสอง ทสาม ขับได้ทุกชนิด ยกเว้นรถน้ำมันหรือรถแก๊ส หรือวัตถุไวไฟขับไม่ได้ต้องอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ถึงทำได้ ทสี่ ทสี่ ขับไม่ ไซ ผมเพิ่งทำมาทสาม ข้อสอบมี หกสิบ บวก สามสิบ เท่ากับ เก้าสิบ ข้อ ต้องผ่าน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปถึงจะผ่าน เยี่ยมค่ะ ถ้า คือแต่ก่อนอะ อันนี้คือเขาถาม รถยนต์ส่วนบุคคลก่อนไหม ถ้า แต่ก่อนนู้นน่ะที่พี่เคยไปสอบอะ ก็คือพี่ เคยได้ข่าวมานะคะว่าคือเขาไม่เคยมีใบขับขี่เลยก็สามารถทำทสามลงทสามได้เลยอะ อืม แต่ณปัจจุบันพี่ไม่รู้ว่านโยบายเปลี่ยนไปหรือยังนะคะ ใครรู้ก็ช่วยตอบคอมเมนต์ให้ด้วยเนาะ มีประวัติคดีขับเสพจะทำใบขับขี่ได้ไหมได้ค่ะ ต้องไปเอาใบบริสุทธิ์มานะคะ ผมจะสอบทสองเขาใช้รถอะไรสอบครับ อันนี้ก็ตอบไปแล้วนะคะ รถหกล้อ สิบล้อ รถเมล์ยาวๆ ตามที่มาตรฐานขนส่งว่าให้ยาวเท่าไหร่นะคะ เริ่มจะเหนื่อยแล้วล่ะ อ๋อ จะหมดแล้วนะคะ เอาเป็นว่าตอบให้หมดเลยละกัน อ่านให้หมดเลยละกัน ถ้าเคยมีคดีอาญาแต่ไม่ใช่อาชญากรรมปล้นฆ่าชิงทรัพย์ และโทษให้รอลงอาญาไว้สองปีพ้นสภาพมาแล้วประมาณสิบปี ตอนนี้มีแค่ประเภท รถยนต์ส่วนบุคคลจะทำทสองได้หรือเปล่าครับ ทำได้ค่ะ สิบปีนี้คดีน่าจะ ไม่ได้อยู่ในสารระบบแล้วนะคะ มีคนคอมเมนต์ว่ารออะไรไปทำเลยครับ ผมจะทำใบขับขี่รถตู้ป้ายเหลืองของโรงแรมต้องใช้ใบขับขี่ประเภทไหนครับ จะขับรถตู้ป้ายเหลืองใช่ไหมคะ ก็ทสองค่ะ ต้องสอบใบขับขี่ทสอง ทสามแบบเร่งด่วนต้องไปที่ไหนคะ ก็คือต้องไป ถ้าเร่งด่วนก็คือต้องไปที่ขนส่งนะคะ ทำทสองทีเดียวเลยค่ะ เพราะททเอ้ยทำทสามทีเดียวเลยนะคะ เพราะทสามจะครอบคลุมถึงทสองด้วย ไม่ต้องไปทำทสองนะคะ ขนส่งประจำจังหวัดที่อยู่เลยครับ แล้วแต่คิวนะครับ มีคนตอบคอมเมนต์ให้นะคะ เมื่อสามปีที่แล้ว ขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้ที่มียอดคอมเมนต์สูงมากนะคะ แล้วก็มี คนดูอยู่เรื่อยๆ ก็ขอบคุณนะคะ ก็พี่ก็ได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ ลงไว้ให้ดูกันแล้วนะคะ ไปทำไว้เถอะค่ะ จะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานในอนาคตนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับการอ่านคอมเมนต์คลิปนี้ก็เหนื่อยพอสมควรค่ะ